เช้านี้เป็นไงมั่งคะ
ก็มาติดตามกันต่อนะคะในเรื่องของ
อืม อ่าเขมรอำนาจนะอืม
อำนาจ ทุนขแมร์ค่ะแต่ว่าอาจารย์คะอันนี้เป็นความอยากรู้ส่วนตัวค่ะ
ครับ
เรื่องของคุณมาลีนะคะ มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
ไม่
มันมีภาพเนี่ยค่ะที่แบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันเนี่ยนะโอ้เป็นภาพเคลื่อนไหวนะไม่ใช่ภาพนิ่งนะอาจารย์นะค่ะ
ก็คงเป็น
ชัดเจนจริงๆค่ะ
นะคงเป็น AI นะครับ
อ๋ออาจารย์ว่าเป็น AI เหรอที่ฉันดูแล้วมันเหมือนจริงมากเลยนะอาจารย์เนาะ
อ๋อ ก็ลองให้เซียนเขา ดีไซน์ออกมายังไง ก็ชัดเจนนะฮะมันเป็น AI ซึ่ง
ค่ะ
เป็นการตอบโต้กันไปตอบโต้กันมา
สงครามไซเบอร์อ๋อ
ก็
คึกคักกันทีเดียว
ก็ยังไงล่ะ ก็ จริงๆมาลีเนี่ยคือนามสกุล
ค่ะ
นะ
ค่ะอ่าฮะ
คือเวลาเราเห็นชื่อต้นของกัมพูชา ชื่อต้นน่ะที่คำนำหน้าจะคือเป็นนามสกุล
อ๋อจริงๆเขาชื่อคุณโสเจียตาใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าออกเสียงแบบบ้านเราก็คือสุชาตา
สุสุ
อ๋อชื่อเพราะนะคะอาจารย์
เออ อืม
สุชาตาสุชาตาเหมือนกัน
สุชะตาอ๋อฮะ
แต่ว่าจริงพอเขาเป็นตัวโจมันโจอามันก็เลยเป็นเจีย นะฮะ
ค่ะ
ว่าสุเจียตานะ
สุเจตาอ่าค่ะ
สาวสาวคนนี้เขาเป็นเกิร์ลกรุ๊ปมาก่อน
ใช่ค่ะเป็นนักร้องใช่ไหมคะอาจารย์เออ
เกิร์ลกรุ๊ปก็คงร้องเพลงมั้งฮะหรือทำอย่างอื่นได้ด้วยไหม
เกิร์ลกรุ๊ป ค่ะใช่ เออ
เกิร์ลกรุ๊ปแล้วก็เคยประกวดเคยอะไร แบบเด็กๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อืม แล้วทำไมก้าวขึ้นดำรงตำแหน่งได้อย่างรวดเร็วบบบบบบขึ้นไปคนก็เลยตั้งข้อสงสัยเออ
ส่วนใหญ่ ก็จะ คนที่มีชื่อเสียงในกลุ่มวัยรุ่นนะฮะ
อือฮึ
เป็นเป้าหมายของกลุ่ม อำนาจอย่างฮุนเซนอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับที่จะทำให้เขาเรียกอะไรภาษาบ้านเราก็คือมอมเมา มอมเมาเยาวชน
ก็คือดึงแฟนคลับเข้ามาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ให้มาเป็นฐานเสียงให้มาเป็นคะแนนเสียงอะไรต่างๆนานา
ค่ะ
นะครับแล้วก็คนที่ดูแลเรื่องเยาวชน ก็จะเป็นลูกชายคนเล็ก
คุณ
ของ
อืม
มานี
ฮุนเซนนะ
ค่ะ
ชื่อฮุนมานี
ค่ะ
ลูกชายคนเล็กแต่ว่า ใช้เส้นผมเยอะไปหน่อยหนึ่ง
เห็นชัดแล้วค่ะ
ไม่รู้ใช้ไปทำอะไรหายไปเลย
ค่ะ
ลูกชายคนเล็กนะฮุนมานีเนี่ยเขาเกิดปี1981นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นประธานเยาวชนแห่งชาติซึ่งก็เป็นรุ่นเป้าหมายที่จะต้องสร้างให้เป็นฐานเสียงใน
40 กว่านิดหน่อยอายุนะคะอืม
แต่ว่าก็เป็นรองนายกรัฐมนตรี
อืม
ค่ะ
แล้วไม่ได้เป็นรองนายกธรรมดา เป็นรองนายกซึ่งดูแลสำนักงานนายกรัฐมนตรีทั้งหมดเลย
ค่ะ
แล้วลูกชายคนเล็กนี่เข้ามามีส่วนเกี่ยวกับเรื่องของทุนเรื่องของอำนาจอะไรที่พ่อกับพี่ชายดูแลอยู่ด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์
อืม
คือทุกคนมีกิจการ
มี เออนะ
ค่ะ
ทุกคนมีกิจการ
เป็นเจ้าของกิจการเยอะแยะไปหมดค่ะ
ครับครับก็แต่ว่าก็จะมีหน้าที่หลักทำตรงไหนก็เป็นอีกด้านหนึ่ง
ค่ะ
ครับเพราะว่าคุณมณีเนี่ยก็เนื่องจากว่าเขาเป็นลูกชายคนเล็กแล้วก็มีความคล่องตัว นะครับพูดเก่ง แล้วอยู่ในยุคสมัยของเจน ไหนล่ะ
เจนเดียว
เจน เจนวาย
น่าจะเจนเดียวกับดิฉันเนี่ยค่ะเพราะว่าเขา40
40ต้นๆน่ะเนาะ
40 ต้นๆใช่
นั่นแหละ เขาเรียกเจนอะไรอะคุณ
ก็เจน
เจนเอ็กค่ะ
ฮะไม่ใช่เจนวายคุณ
ฮะ
เจนเอ็ก
ไม่ X
เจนเอ็กค่ะ
X เหรอโน่ดิฉันว่าน่าจะ
เจนเอ็ก
Y นะเออเดี๋ยวต้องไปเช็คดูนะ
เอาแล้วไปเถียงเขาทำไม
เจนเอ็กค่ะ
เออเขาเป็น Gen X เหรอโอเค
ถ้าอยากเป็น
เรามัน
X ก็อย่าให้เป็น Y
เจน Y จะเป็นรุ่นหลังรุ่นหลังดิฉันลงไปอีก
เออ
ต้องรุ่นผมต้องเจน Y นะฮะ
Y อย่างไหนคะ
Y Y วอด เจน Y วอดนะฮะ
ค่ะ เออ ฮะ
ก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็คือเราจะสังเกตเห็น คนรุ่นใหม่นะฮะ คนรุ่นใหม่เนี่ยเติบโตเร็วแล้วก็มาเป็นระดับ เป็นเขาเรียก ถ้าสูงสุดเนี่ยเขาเรียกตำแหน่ง Secretary of State
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะไม่ใช่ปลัดกระทรวงนะครับ
ค่ะ
แต่จะเป็นเขาเรียกว่าเลขาธิการของรัฐมนตรี
ค่ะ
ก็คือ Secretary of State for Defense อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อย่างคนที่เป็น เลขาธิการรัฐมนตรีกระทรวงป้องกันประเทศนะภาษาเขมรก็เรียกว่า กระทรวงกาปีเจียต กระทรวงกาพีชีพนี่แหละปีเจียต
อืม
กระทรวงกาปีเจียตเนี่ยนะฮะ คนที่เป็นเลขาธิการรัฐมนตรีก็เป็นหนุ่มรูปงามคนหนึ่ง ก็มาคล้ายๆกับสาวสุชาตานี่แหละ
ค่ะ
นะฮะก็มาในลักษณะเดียวกันแล้วก็ เดินไปไหนเขาจะหุ่น smart man สำอางแต่ก้นบิดหน่อยหนึ่งเวลาเดินนะฮะ ก็จะมาประมาณนั้นนะครับแล้วก็คนเหล่านี้เนี่ยจะออกสื่อเป็นประจำนะฮะออกสื่อเป็นประจำเพื่ออะไรก็เพื่อที่จะทำให้ คนรุ่นใหม่เนี่ยมองว่า รัฐบาลภายใต้การนำของตระกูลฮุน ให้ความสำคัญกับคนรุ่นใหม่อย่างยิ่งยวด เห็นไหมครับ
อืม
เวลาเขารณรงค์ออกมาถือป้ายร้องเพลง ประท้วงเรียกร้องสันติภาพอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็จะเป็นเด็กในรุ่นนี้
ค่ะ
ทั้งสิ้น นะครับ ก็ไม่ต่างอะไรกับสุชาตาที่เขาจะปลุกปั้นขึ้นมา แต่เด็กคนนี้จะถูกเทรน มากับงานในสายของ บทบาทของสตรีด้วย
อืมค่ะ
นะฮะ แม่งานบทบาทของสตรีเนี่ยคือบุญราณี
ค่ะ
แล้วก็งานกาชาดงาน อะไรฮะก็เรียกหน่วยกาชาดสากลอะไรพวกนี้นะครับ
อือฮึ
ค่ะ
แล้วก็รณรงค์เด็กให้มันมีส่วนร่วมในงานวอลันเทียอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะอยู่ภายใต้บุญราณี แต่ทุกวันนี้ก็เริ่มถ่ายโอน มาเป็นบทบาทของ ลูกสะใภ้
อ่ะ
คนโตแล้ว
เห็นภาพอยู่ค่ะว่าไปเยี่ยมทหารที่ไปสู้กับเรามาค่ะ
นะฮะ
อ่าอือฮึ
ก็นั่นแหละก็ แสดงเก่งเก่งทุกคนนะฮะบีบน้ำตาได้ตลอด รวมทั้งฮุนแสนด้วยฮุนแสนล้านเนี่ยก็บีบน้ำตาเก่งนะ
เออ ค่ะอืม
เห็นเขาเป็นขนาดนั้นเนี่ยเขาน้ำตาเขาไหลยิ่งกว่าเหงื่อคนอีกนะฮะ
อาจารย์ค่ะเห็นภาพ
ก็
เห็นภาพเลยนะ
ชัดเลยค่ะเห็นภาพชัดเลย
โอ้ยไหลกันเป็นสายขนาดนั้นเลย
โอ้เขาบอกว่ายิ่งกว่าละครอีกโอ้โหดราม่ามาก
เอาไป ก็ ลองอย่างฮุนเซนเนี่ยนะฮะลองไปดูคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปที่เขาพยายามจะเอามาแสดงให้เยาวชนรุ่นใหม่ได้เห็น ว่าเขาเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับเยาวชนขนาดไหน
อืม
ชีวิตรันทดแรกของเขาที่เขาสูญเสียลูกชายคนแรก
อืม
ในเขตเขมรแดงเนี่ย เขาเนี่ยเจ็บรวดร้าวมากอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็บีบ
ค่ะ
อืม
น้ำตาออกมาอะไรสารพัดเนี่ยนะก็มาเป็นนะก็ บางทีแกอาจจะสับสนเพราะว่ามันก็เป็นละครแล้วใช่ไหมล่ะละครชีวิตฮุนเซนกับบุญราณี
ลูกผู้ชายใต้เงาพระจันทร์ค่ะ
มีเพลง อันนี้เป็นภาคสองนะครับ
เออ
ภาคสอง
ภาคสองนะครับภาคหนึ่งเนี่ยคือฮุนเซนกับบุญราณี
โอ
มี
ค่ะ
้
ชีวิตที่ต้องพลัดพรากกันเพราะขแมรกระหอม
อืม
ครับนั่นคือภาคแรก ไอ้ภาคสองเนี่ยมาสร้างขึ้นก็ตอน เพื่อโปรโมทฮุนมาเน็ตนะครับตอน
อืม อ๋อฮะ
จะเตรียมเป็นนายกนะครับ
ค่ะ
ผมก็ยังสงสัยอยู่นะว่าเขาจะสับสนไหมเวลาชีวิตละครกับชีวิตจริงของพวกเขา
น่าจะ
น่าจะเอามาปนเปกันนะเออ
น่าจะกลมกลืนเบลนเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วค่ะ
ใช่
คืออย่างนี้แล้วผมนึกถึงสมัยผมเป็นเด็ก นะฮะ <coughs> คือคนภาคอีสานเนี่ยนะครับจะ แต่สมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะทีวีเนี่ยหาดูยากมากต้องบ้านคนรวยเท่านั้น
ค่ะ
นะครับถึงจะมี
อืม
อย่างมากที่สุดก็จะเป็นวิทยุหรือว่าหอกระจายข่าวของวัดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ <coughs> ก็จะเปิดสื่อสารสื่ออะไรให้ฟังกัน พอตกเย็นของดีหน่อยนึงเนี่ยก็อาจจะมีหมอลำนะฮะ เนี่ยมีหมอลำเนี่ยก็จะมีทั้งหมอลำกลอนหมอลำกลอนเนี่ยใช้คนน้อยหน่อยนึง นะฮะหมอแคนกับหมอลำสองคนเนี่ย <laughs> ผู้หญิงผู้ชายนะฮะแล้วก็หมอแคนหนึ่งคน <coughs> ก็ไปได้ทั้งคืนนะจนยันสว่างนะครับอันนี้เขาเรียกว่าหมอลำกลอน
ค่ะ
นะโตขึ้นมาหน่อยที่เป็นคณะ <coughs> แล้วก็ต้องแสดงเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นเนี่ยนะฮะแล้วก็เรียกว่า หมอลำหมู่
อืม
หมอลำหมู่เนี่ยก็คือหมู่ในที่นี้หมายความว่า มีคนที่เป็นหมอลำอยู่ในคณะเนี่ยหลายคน
ค่ะ
ค่ะ
ครับนะพอหนักๆขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น ลำเพลินเจริญใจอะไรพวกนี้นะครับก็แสดงเป็นเรื่องตามตำนานตามนิยายอะไรต่างๆนี่แหละ นะครับก็พอผมไปดูชีวิตที่ฮุนเซนสร้าง <laughs> ผมนึกถึงสมัยผมเป็นเด็กทุกทีเลย นะครับเพราะว่าคือในหมู่บ้านบางหมู่บ้านเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านหมอลำนึกออกไหมฮะ
อืมค่ะ
เป็นหมู่บ้านหมอลำก็หมายความว่าคือมันเป็นอาชีพของเขาเลย
ค่ะ
แล้วทีนี้พอส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเล่นเป็นตัวนี้ก็จะเล่นประจำฮะถ้านึกไม่ออกนะเหมือนคนภาคกลางเนี่ยถ้านึกไม่ออกเรื่องหมอลำเนี่ยให้นึกถึงลิเกเข้าไว้
ค่ะ
นะครับก็จะเหมือนกันนั่นแหละนะฮะก็จะมีตัว
อืมค่ะ
ตัวตลกตัวพระตัวนางตัวพระราชาตัวนางร้ายตัวอะไรสารพัดเนี่ย คือถ้าคนอินจริงๆเนี่ยขึ้นไปตบนางร้ายเลยนะครับบนเวที
โอ้เหรอคะอื
<chuckles>
มอย่างนั้นเลยเหรอ
แต่ ถือว่านางร้ายประสบความสำเร็จนะคะทำให้คนดูอินขนาดนั้น
อ่ะจริงๆนั่นแหละ ถ้ามีการถ่ายทอดเหมือนทุกวันนี้เดี๋ยว <laughs> นั่นแหละพวงมาลัยล้นคอเลยแหละแล้วพวงมาลัยทุกวันนี้มันเป็นเงินนะฮะคือเอาเงินเป็นร้อยเป็นพวงกันเนี่ย
ใช่ค่ะ อ่าฮะ
เดี๋ยวก่อนเบรกนะผมมีเกร็ดให้อันหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> คือเขาแสดงทุกวันจนเขาแยกไม่ออกนะฮะ
อืม
ก็มี คนคนหนึ่งนะเด็กเด็กรุ่นใหม่เนาะเขาก็ไปถามผู้สูงวัยคนหนึ่ง อดีตเขาก็เล่นเป็นหมอลำนี่แหละเป็น ตัวเอกเป็นพ่อเป็นแม่พระเอกอะไรเงี้ยนะครับ เขาก็ไปถาม ตาตา เขาบอกว่าหมู่บ้านเนี้ย เป็นหมอลำทั้งหมู่บ้านเลยใช่ไหม นะฮะ ตาคนนี้แกก็เลยตอบว่าเป็นความจริงและลูกเอ๋ย
อืมเออ
<laughs> เป็นความจริงแหละลูกเอ๋ยนะครับมันจะเป็นสคริปต์ในการแสดงคือสำเนียงภาษาแกเนี่ยก็จะออกเหมือนการแสดงเลย
อืม ค่ะ จะบอกมาเออเหมือนการแสดงเลยเออ
นะ แต่ภาษาลาวเนี่ยเขาจะออกแบบนี้นะฮะ เป็นความจริงละลูกเอ้ยนะอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> ผมยังมองเห็นฮุนเซนอยู่เลยว่าฮุนเซนต้องพูดอย่างนี้แน่นอนเพราะว่าแสดงมาทั้งชีวิตนะครับ
ใช่ค่ะนะ
พูดเป็นบทละครใช่ไหมคะ
ใช่เลยล่ะค่ะแกก็ต้องเนียนล่ะค่ะไม่แยกไม่ออกว่าแกแสดงละครแล้วแกจะอะไรบีบน้ำตามาเยอะแยะไปหมดค่ะอาจารย์เอาละเราจะค่ะ
เออ เออ เชิญครับ
เราจะพักกันสักครู่นะคะ อาจารย์คะฟังเพลินเลยมาติดตามละครของท่านฮุนเซนกันต่อไป
ที
<laughs> คุณมั่ชริหัวเราะมาจะ
คือชีวิตจริงกับชีวิตที่เป็นละคร
ค่ะ
มันอยู่ด้วยกันมานาน
อืม
นะครับสำหรับฮุนเซนนะ
จนแยกแยะไม่ออกอ่า
จริงๆต้องเรียกว่าฮุนแสนนะฮะเขาชื่อ
อ่า
ค่ะ
ฮุนแสน
ฮุนแสนอ่า
ฮุนแสน ฮุนแสนเนี่ยเขาอยู่กับการแต่งเติมชีวิตของเขามา
อืม
แล้วก็ เวลา เขาทำอะไรเนี่ย แน่นอนแหละฮะเขาต้องเป็นพระเอก
อืม
นะฮะ แม้ว่าจะอยู่ในบทร้ายก็ยังเป็นพระเอก
เป็นพระเอกอยู่ดีอ่า
อ่า คืออาจจะ ถ้านึกไม่ออกว่าเป็นพระเอกในบทร้ายเนี่ย ถ้าเป็นละครไทยเรื่องอะไรทาสรัก
โอ้ย
<laughs> อาจารย์
ใช่ไหมทาสรักนะฮะตบจูบตบจูบเนี่ยนะ
โอ้ ตก
ไม่รักได้ไหมคะ
ฮะ
เดียนกำลังนึกอีกเรื่องหนึ่งจำเลยรัก
อ่า และนางเอกก็
เออทาสรักเออ
งามงาม อ่า ก็ สุดแค่
ยอมไปหมดนะ
เธอฉันไปอะไรเงี้ยประมาณนี้นะ นะฮะแต่ว่าในชีวิตจริงของฮุนเซนเนี่ยไม่นะครับบุญราณีเนี่ยอย่าให้ฉันรู้ว่ามีนะครับ
เออ
แต่ฮุนเซนไม่ตายละฮะหญิงคนที่มาอยู่กับฮุนเซนตายทุกคน
เออค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือชีวิตจริง
ค่ะ อันนี้คือจริงของจริงมีข่าวมาแบบนั้นเหมือนกันนะ
<laughs> นะฮะแล้วก็
ถูกกำจัดเรียบไปหมดนะค่ะ
เพราะฉะนั้นพอคนสำคัญผิดว่าตัวเองเป็นพระเอกอยู่ตลอดเวลาเป็นนางเอกอยู่ตลอดเวลา ทำอะไรผิดมาเนี่ยก็ยังสวยงามนะ
อ่าค่ะ
ก็ยังสวยงาม แม้กระทั่งว่าคนอื่นจะเจ็บแล้วจะล้มหายตายจากอะไรกันไปเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ยังสามารถที่จะทำให้ตัวเองดูดีได้เสมอ
ค่ะ
นะครับทำให้ตัวเองดูดีได้เสมอหรืออย่างเห็นไหมอย่างฮุนมานา
อืม
ฮุนมานาก็ไปเป็นแม่พระมานั่งแพ็คของแจกคนอพยพ
ค่ะ
เออนะเออ
อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็สามีฮุนมานาเนี่ยชื่อดีวิเจีย ถ้าออกเสียงแบบบ้านเราก็คือวิชา
อืม อืม
ชื่อเขาชื่อนายวิชา ออกเสียงแบบขแมรก็คือวิเจียวิเจีย
บิดเจียอืม
นะครับ ดีวิเจียเนี่ยอดีตก็คือไม่ใช่อดีตพ่อเขาเนี่ยอดีตก็คือผู้บัญชาการตำรวจ
ค่ะ
แห่งชาตินะครับ เฮลิคอปเตอร์ตกตาย
โอ้อ่า
นะครับในวันที่ฝนพรำๆแต่ว่า ในการสืบสวนที่แท้จริง ก็คือถูก RPG ยิงตก
โอ้อืม
ครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า บุญรานีมาสืบทราบทีหลังนะครับว่าฮกลุนดีพ่อของดีวิเจีย
อืม
เป็นพลตำรวจเอกนะครับเป็นคนจัดหาหญิงให้ฮุนแสน
โอ้ฮะ
อ๋อฉันกำจัดมาแล้ว2 คนมารู้ทีหลังว่าเองนี่เองเป็นคนจัดหาแล้วก็ยังไม่หยุด
จัดหาเออ
นั่นแหละครับสาเหตุที่ RPG ยิงเฮลิคอปเตอร์ตกนะครับ
โอ้โหค่ะ
เห็นไหมโอ้ชีวิตเนี่ยมันสุดยอดเลยนะ
อืม
นี่ถึงขนาดสั่ง RPG ได้เลยนะคะ
เพราะฉะนั้น ฮะ
สั่งถึงกันสั่งรอบ
ก็
สั่ง
ฆ่าได้ใช้ RPG ยิงเลยนะเนี่ยอืม
RPG เลยนะคะ
ก็เอาอย่างนี้ระหว่าง ในกัมพูชานี่ใครใหญ่ที่สุดนะ
อ่ะ
ก็ต้องเป็นคุณบุญรานีละค่ะ
คุณ
ฮะไม่ใช่ฮุนแสนนะ
ถ้าสั่ง RPG ไปถล่มได้นี่
หลังบ้านนี่มีความสำคัญนะอาจารย์
ก็ต้องจะเป็นคุณบุญรานีแล้วล่ะ
ทุกวันนี้เนี่ยก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ได้นะเออ
ก็ลองนึกดูฮะสองคนก่อนหน้านี้เนี่ยก็ คนหนึ่งถูกยิงตาย ในตลาด
เออ
เป็นดารานักร้อง ชื่อดังเสียงดี
อืม
ครับถ้าเทียบก็ มีชื่อเสียงประมาณ คุณพุ่มพวงดวงจันทร์
ค่ะอืม
ประมาณ แล้วก็ อีกคนหนึ่งก็ เป็นอายุ น้อยลงมาหน่อยนึงนะครับ คนนี้น่าสงสารมากกว่า
ค่ะ
เพราะไม่เสียชีวิตนะครับทุกวันนี้ก็พิการ ติดเตียง
อืมโอ้โหค่ะ
ครับ บุญรานีก็ยิ้มกุ้มกิ่มอยู่นะครับ
อืม
นะฮะก็นั่นแหละ ก็ทำไงเนาะ คนที่เดินมาสู่อำนาจผ่านกองศพมาทั้งชีวิตเนี่ยมันไม่ธรรมดาแน่ๆ
ค่ะ
ก็เลยมองถึงความอย่างเงี้ยการตายก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาไม่ได้รู้สารู้สมเลยนะค่ะ
ใช่ ไม่ฮะไม่ ก็
อืม
อาจจะมีของขลังอะไรอยู่เยอะนะครับ
ค่ะ
และต่อไปของขลังเนี่ยมันก็จะขลัง
มันก็ของขลังมันก็เสื่อมได้นะ
ตัวเอง เสริมแรกเขาก็หาเสริมอยู่ตลอดเวลาไงฮะ
อืม อ๋อค่ะ
คือ
อืม
คือพอมันเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น วิกฤตเป็นโอกาสได้เสมอสำหรับพวกเขา นะที่ผมไล่เรียงมาเนี่ยเราจะเห็นไหมฮะ10 กลุ่มธุรกิจซึ่งมีหัวหน้าใหญ่คือฮุนแสนเนี่ยนะครับก็เขาก็วางไว้หมดเลยนะครับทำธุรกิจผิดกฎหมายธุรกิจถูกกฎหมายอะไรก็แล้วแต่สัมปทานโครงการของรัฐการลงทุนจากต่างประเทศที่จะเข้ามา สู่ตรงไหนตรงไหนก็แล้วแต่
เอออาจารย์เดี๋ยวนึกขึ้นมาได้อะที่ว่าเราจับทหารกัมพูชามีคนหนึ่งชื่อมงฤทธีก็เลยนึกถึงที่ชื่ออาจารย์ให้มันเชื่อมโยงเป็นญาติกันใช่ไหมอาจารย์ ทหารน่ะ
ผมไม่แน่ใจนะมองฤทธีเนี่ยเขา70กว่าแล้วนะครับจะแปด
อืม แต่คนนี้เป็นทหารยังอายุยังไม่มากเนาะอืม
ก็คงไม่ใช่คนเดียวกันนะ
ใช่ค่ะคงไม่ใช่แต่ว่ามันเครือญาติกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยอดคิดไม่ได้
อาจจะ ชื่อซ้ำนะฮะ
ชื่อซ้ำได้อ๋อค่ะอืม
เป็นไปได้ นะครับอาจจะชื่อซ้ำ ว่าคือคนสมัยก่อนนะฮะอย่างคนลาวเนี่ยผู้ชายจะชื่อคำ
อือฮึ
เยอะ คำเห็นไหมฮะคำอะไรล่ะ
ค่ะ
คำคุ้มเหนือคำคุ้มใต้คุ้มกลางอะไรพวกนี้
อืม
นี่คือสาเหตุที่เขาต้องให้มีนามสกุล
ค่ะ
นะฮะไม่งั้นมันก็จะเกิดงงขนาดว่าสมัยผม เรียนประถมเนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่ในห้องเดียวกันเนี่ยชื่อเดียวกันนามสกุลเดียวกันสองคน นะฮะยกตัวอย่างเช่นชื่อสมัย
ค่ะ
นะฮะชื่อนายสมัย นามสกุลอาจจะเป็นศรีนวลอะไรเงี้ยนะครับยกตัวอย่างนะไม่กล้าพูดชื่อจริงเขา
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเขาสะดุ้ง <laughs> นะเพราะมันมีจริงนะฮะในสมัยศรีนวลอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยกมือพร้อมกันเลยฮะ
อืมชื่อเดียวกันนามสกุลเดียวกันด้วย
ชื่อเดียวกันนามสกุลเดียวกันน่ะก็เลยต้องเป็นสมัยหนึ่งกับสมัยสอง
<coughs> สมัยสอง <laughs> เออเนาะ
ค่ะ
นะ ก็ประมาณนั้นในกัมพูชาเช่นเดียวกันนะครับในลาวในไทยอะไรต่างๆเหมือนกันหมดแหละ
อืมค่ะ
เพราะว่านามสกุลเนี่ยมันมาทีหลัง นะฮะ
คือกระเด็นก็เลยอดนึกว่าเอ๊ะหรือเขาเป็นลูกหลานเหรอหรือ
โอ้ไม่ได้หรอกครับก็อาจจะชื่อซ้ำ
<laughs> นะอ๋อเพราะฉะนั้นชื่อมันซ้ำกันค่ะ
อาจจะชื่อซ้ำบางทีอาจจะคำว่ามงนั้นเนี่ยอาจจะเราต้องไปดูรากศัพท์ที่เป็นภาษาเขมร
อืม ค่ะ
นะครับเพราะมันมาเป็นภาษาอังกฤษให้เราเห็นเนี่ยม
อื
ั
ม
นอาจจะออกมาซ้ำเห็นไหมอย่างเราเรียกตาเมือนถม ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะเขาเรียกตามเมืองผม
แต่ภาษาเขมรมันเป็นมวลนะในมวล
อ๋อ
ตามวล
ตะมู
ตามวลตามวลทมตามวลโต๊ดเนี่ยนะครับ
อืม <coughs>
แต่คำว่าโต๊ดเนี่ยหมายถึงเล็กนะทมหมายถึงใหญ่
ค่ะ
อ๋อ
ครับ ก็ถ้าขี้เกียจตั้งชื่อก็นั่นแหละฮะก็ มุจลินโต๊ดมุจลินทม <laughs> อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ต้าเคยนะภาษาจีนต้าต้ากระเสี่ยว
ก็
เออ
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละ
อาจารย์เขาเป็นไปได้เราก็เปลี่ยนชื่อพวกนี้เสียเป็นชื่อไทย <coughs> ว่างั้นกัมพูชาก็ไม่ได้เห็นไหมมันก็ชื่อไม่ชื่อกัมพูชาเลยตามเมืองต้นอะไร
อ่า ก็ไม่ได้หรอกครับก็มันถ้าความถนัดทางภาษาของใครของมัน
ค่ะ
นะครับอย่างจีนเห็นไหมฮะจีนเขาก็แปลชื่อต่างประเทศต่างๆเนี่ยไปเป็นภาษาเขา
ค่ะ
นะครับอย่างโรบินสันเนี่ย ถ้าออกเสียงเป็นจีนก็จะเป็นหลู่บินซุน
โรบินสัน
หลู่บินซุน
อืม
บีโธเฟนนะก็ไปโตเฟน
ไปโตฟันอ่า
ไหนแม่ชื่อพอไหมล่ะ <laughs> ก็เหมือนเราเห็นไหมการันตีเห็นไหมเราก็เอามาใช้ใช่ไหมฮะการันตี
ค่ะ
คุณ ภาษาจีนก็เอามาใช้เยอะ ค่าตงอะไร
ค่าตงอ่า
ค่ะ
อะไรต่างๆนานานะฮะก็เอาเป็นว่ามันจะใช้แบบไหนก็ช่างมันเถอะแต่ว่าให้เข้าใจว่ามันคืออันเดียวกันก็พอ
อืม
นะครับ สำคัญที่สุดตรงนั้น ฮุนเซนกับบุญราณีเนี่ยเป็นคู่ ธุรกรรม คู่ธุรกรรม
คู่ทุกข์คู่ยากได้ไหม
ธุรกรรมในที่นี้คือทอทหารนะครับไม่ใช่
ค่ะ
อ๋อก่อธุรกรรมค่ะค่ะอืม
เป็นคู่ธุรกรรมทั้งชีวิต
เออ ทั้งชีวิตเออค่ะ
คู่เวรคู่กรรม
ไม่ใช่ธุรกิจนะครับเป็นคู่ธุรกรรม
เป็นธุรกรรมทอทหารเออธุรกันดารตัวนั้นธุระค่ะอืม
นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องรับใช้เขา
อืม
แล้วที่สำคัญก็คือว่า ขุนทหาร นะครับ ที่เป็นผู้บัญชาการ บอดี้การ์ดของเขาเนี่ย นะครับที่ชื่อพลเอกหิ่งบุญเหียง คนนี้ก็ ถูกแบ็คลิสต์นะครับถูกแบ็คลิสต์เมื่อขึ้นสู่ตำแหน่งผู้บัญชาการตำแหน่งนี้
ค่ะ
แต่ว่าหิ่งบุญเฮียงเนี่ยมีบทบาทสำคัญอยู่หลายเรื่อง แล้วก็ถูกอเมริกาแบ็คลิสต์ไปแล้วเรียบร้อย ในเรื่องของ การค้าของเถื่อน
ค่ะ
ค้าไม้ผิดกฎหมาย ทำลายสิ่งแวดล้อมละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นรุนแรง
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ คดีหนึ่งซึ่งเขากระทำแล้วทำให้เขาได้รับการโปรโมท
อืม
ก็คือการลอบสังหารสำรังสี
ค่ะ
โอ้
นะครับเมื่อปี
อืม
1997 วันที่ 30 มีนาคม ตอนนั้นผมก็อยู่ในพนมเปญนั่นแหละ
อืม ค่ะ
ค่ะ
สำรังสีเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเกือบตายนะครับในขณะที่เขากำลังอภิปราย
อืม
อยู่
โอ้โหค่ะ
นะครับอยู่ที่หน้าวังเขมรินทร์
อืมอืม
ว่าผมกำลังขี่มอเตอร์ไซค์อีก5 นาทีก็ไปถึง
ค่ะ
ฮิงบุญเฮียงคือมือระเบิดขว้างไปสี่
โอ้ว้าวโอ้โห
นะครับขว้างไปสี่ลูกสำรังสีเนี่ย บาดเจ็บสาหัส แล้วคนที่อยู่รอบๆสำรังสีเสียชีวิตไป16คาที่
โอ้ 16คนนะอาจารย์
ใช่ครับ16คนคาที่
โอ้โหสมรังสีนี่ดวงแกแข็งจริงๆนะ
ก็ลองนึกดูนะถ้าผมขี่มอเตอร์ไซค์เร็วกว่านั้นผมก็อยู่ข้างเวที
โอ้โห อาจารย์อาจจะอยู่ในนั้นนะว่าว้าว
อาจารย์ดวงแข็งกว่าสมรังสีค่ะอาจารย์
ใช่
นั่นแหละก็เดี๋ยวจะวัดกับคุณแสนอยู่ To be continue
อาจ อา อาจารย์ ก็ปลอดภัยโอเคนะมาติดตามในวันพรุ่งนี้ขอบคุณค่ะอาจารย์
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ อ่า
ค่ะเช้านี้หมดเวลาแล้วค่ะเราทั้งสามคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ